ไปเซเว่นตอนตี3จะเจออะไรไหมนะ ตามไปดูกันเลย หิวอ่ะ เฮ้ย ทำงานไม่เสร็จสักที พรุ่งนี้ต้องส่งต้นฉบับแล้วด้วย วันนี้เขียนได้3 แผ่น จะบ้าตาย อ้าย ง่วงนอนจัง โอ้ยง่วงนอนจริงๆนะเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้กินข้าว มา2 วันแล้วนะ ยังไงก็ต้องทำให้ได้นะ สู้เขา โมจิ ใช่แล้ว ฉันชื่อโมจิทุกคน ตอนนี้ฉันเป็นนักเขียนนิยายก๊อกก๋อย อนาคตหวังว่า ฉันจะมีชื่อเสียงโด่งดัง เสร็จสักที แผ่นที่4เฮ้ยนอนก่อนดีกว่ามั้ง โอ้ย เมื่อยจัง นอนดีกว่า หิวข้าวจัง หลับเถอะน่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ค่อยออกไปซื้ออะไรกิน ในตู้เย็นมีอะไรเหลือหรือเปล่านะ ท้องร้องเหรอเนี่ย ฉันจะต้องสวดมนต์ก่อนนอน ฉันจะต้องมีสติ หิวข้าว ถ้าได้ สลัดผักหรือแอปเปิ้ลสักลูก ก็คงจะดีนะ หรือว่าจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่าเกาหลี เฮ้ย ต็อกบกกี โอ้ย เอายังไงดีเนี่ย ฉันหิวมากเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต ไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็ไข่สักลูก ไปดีกว่า ขอกิน ข้าวหน่อยก็แล้วกัน ความง่วงมันไม่เท่ากับความหิวหรอก แล้วนี่ฉันมาทำไมในห้องน้ำเนี่ย บ้าน่ะ ฉันไม่ใช่กระสือซะหน่อย จะได้มากินอึ ไป มีอะไรกินหรือเปล่านะ ฉันอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าฉันโตแล้ว ฉันทำอะไรเองได้ ฉันเป็นนักเขียนนิยาย แล้วฉันก็ ไส้แห้ง นักเขียนนิยายเขาบอกว่าไส้แห้ง คนอื่นไม่รู้หรอก แต่ฉันเนี่ย ของแท้แน่นอน แห้งสุดๆไปเลย ตะกี้เหมือนผีหลอก ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ว่างเปล่า เงียบเหงา เศร้าสร้อย หดหู่ เอายังไงดีนะ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอ่ะ โห ใกล้จะตี3แล้วเหรอเนี่ย ถ้าฉันออกไปตอนนี้ มันจะเหมือนในนิยายที่ฉันเขียนหรือเปล่านะ ที่ว่า ผี จะออกมาตอนตี3บ้าแล้ว ผีจะออกมาตอนตี3ได้ไง ป่านนั้นคงเข้าไปนอนแล้วล่ะมั้ง <laughs> ไม่มีผี ไม่มีคน มีแต่จิ้งหรีดกับนก ป่ะ ลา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  ลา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  ร้องเพลง เพื่อกลบเกลื่อนความกลัวในใจของฉัน ฉันเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญ สั่นประสาท ข้างหน้าอาจจะมีผีโผล่ขึ้นมา หรือไม่ก็สัตว์ประหลาด ที่น้ำเหลือง น้ำหนองไหล ฉันเอาอีกแล้ว สมองฉันตอนนี้ มีแต่คำว่าผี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  ผีเต็มไปหมด ไม่มีผี ผีไม่มีในโลก ถ้าผีไม่มี แล้วเธอเขียนนิยายได้ยังไงฮะยีบ้องเอ้ย ผีสาวชุดแดง คือผีแม่ไม้ มักจะออกหากินตอนกลางคืน แต่ฉันเป็นผู้หญิง มันจะมากินฉันเหรอ ไม่ ไม่มีทาง ผีแม่ไม้ มันจะกินเฉพาะผู้ชาย เฮ้ย หรือว่าจะเป็นผีกระหัง ผีกระหัง เฮ้ย ไม่น่าเข้าเมืองได้หรอกน่า สายไฟเยอะแยะ มีหวังบินไปบินมา โดนสายไฟช็อตตาย กลายเป็นผีกระหังโดนเผาแน่นอน <laughs> โอ้ยลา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  ลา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  ยังไม่นอนอีกเหรอคะคุณป้า ดึกขนาดเนี้ย หิวข้าวเหมือนฉันเหรอคะ ไม่น่าจะใช่ แล้วนี่ฉันไม่เอาไฟฉายมา ฉันมองทางไม่เห็นเลย ตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกันนะ มันใกล้จะถึงยังเนี่ยอีเซเว่นเนี่ยอยู่ไกลบ้านจัง ว่าแต่ พี่สาวสวยจังเลยนะคะ ฉันทำไมไม่เอาจักรยานมาล่ะ บ้านเรามีจักรยานนี่นา อ้าวสว่างเฉย ฉันว่าฉันเดินตรงนี้หลายรอบแล้วนะ เฮ้ย จริงหรือเปล่า ฉันเดินตรงนี้หลายรอบแล้วนะ มีผีมาหรือเปล่าเนี่ย ว้าวเจอแล้วเจอเซเว่นแล้ว เฮ้ย ไส้กรอก ฟุตลองขนมจีบซาลาเปา ข้าวกล่องโหยของกินมากมายรวมอยู่ที่นี่ ฉันจะต้องบุก และลุยไป ว่าแต่ ฉันลืมเอาเงินมากระเป๋าตังค์โทรศัพท์ฉันล่ะ หอย มีตังค์ติดตัวกี่บาทกันเนี่ย ไม่เป็นไร ชีวิตของคนเรา มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ฉันเอาของลดราคา ป้ายเหลืองก็ได้นี่นา นี่ไงป้ายเหลืองราคา7 บาท โฮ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  <laughs> ฉันเป็น มนุษย์ป้ายเหลืองทุกคน ทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าฉันมันจนไง ก็ต้องกินป้ายเหลืองนี่แหละ อันนี้ แล้วก็อันนั้น3 บาท จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ลาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกน่า เขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอก2 อย่าง 10 บาท บ้าไปแล้ว <laughs> หรืออย่างนี้ มาตี3ทุกวันก็คงจะดี ได้ของถูกแล้วก็อร่อย เฮ้ยพนักงาน หน้าตาน่ากลัวจัง ได้มาแล้ว มีแซนด์วิช กับข้าวกล่อง ลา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 ฉันได้กินข้าวกล่องกับแซนด์วิชอะไรกันเนี่ย โดนไม่ดูทางเลยนะเจ๊ เฮ้ย ลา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 และฉันจะเดินวนทำไมกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันเหมือนโดนสตาร์ฟไปเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าฉันกำลังจะโดนผีหลอก แล้ว อะไรกันเนี่ยยีเจ๊ เดินหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย กลับบ้านสักทีเถอะอีขา ฉันไม่อยากเดินแบบนี้อยู่แล้ว กลับสักทีเถอะนะ อะไรของเจ๊เนี่ย หลายรอบแล้วนะเจ๊ถ้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฉันไม่ให้อภัยแน่นอน แล้วทำไมฉันต้องวิ่งท่านี้ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านล่ะโอ้ย พี่เจนี่ เฮ้ย รถหยุดให้ฉันข้ามด้วย ใช่ละสิเพราะว่าฉันเป็นคนสวย ไปข้ามต่อไม่รอแล้วนะ เอา โอ้ย โดนชน ตะกี้ฉันโดนรถชนใช่ไหมทุกคน แล้วทำไมฉันรอดมาได้อะ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ ว่านี่ตัวฉัน หรือว่าวิญญาณ ช่วยฉันคิดหน่อย ช่วยฉันคิดหน่อยทุกคน ว่าฉันโดนรถชน แล้วฉันตายหรือเปล่า ตายไหม ตายไหมนะ บ้า ฉันยังไม่ตาย หรือว่า ฉันตายไปแล้ว ลาลาลา